ค่ะในวันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อแทนแกรมนะคะ มาดูว่าแทนแกรมคืออะไร แทนแกรมนี้นะคะจะเป็นภาพต่อนะคะที่เก่าแก่ของชาวจีนโบราณ ใช้เล่นเป็นเกมซึ่งได้รับความนิยมในช่วงศตวรรษที่ 19 เรียกว่าฉีเฉียวตู ซึ่งหมายความว่าแบบแผนอันแยบยลนะคะแทนแกรมนี้จะประกอบด้วยรูปเรขาคณิตทั้งหมด 7 ชิ้นนะคะ ใน 7 ชิ้นนี้จะมี 5 ชิ้นนะคะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ส่วนอีก 2 ชิ้นที่เหลือจะแบ่งเป็น 1 ชิ้นนะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส และอีก 1 ชิ้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานหรืออาจจะเขียนแบบย่อๆได้แบบนี้นะคะ ใน 7 ชิ้นของแทนแกรมนะคะรูปทรงเรขาคณิตทั้ง 7 ชิ้นเนี่ยมี 5 ชิ้นเป็นรูปสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยมมุมฉาก 1 ชิ้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสและอีก 1 ชิ้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะทีนี้ในทั้ง 7 ชิ้นของแทนแกรมเนี่ยเราสามารถที่จะนำมาสร้างเป็นรูปต่างๆได้มากกว่า 1,600 แบบนะคะสร้างยังไงสร้างโดยการนำทุกชิ้นนะคะมาวางเรียงต่อกัน และไม่ให้ซ้อนทับกัน ดังตัวอย่างนี้นะคะอย่างเช่นตัวอย่าง สามารถสร้างได้เป็นมีรูปนกก็ได้ รูปหงส์ก็ได้ เรือนะคะหรือแมวยืนหัน แมวยืนหน้า แมวนอน หรือ rabbit กระต่าย dog สุนัข horse ม้า swan หงส์ cat แมว หรือ fish ปลา ซึ่งสร้างเป็นรูปต่างๆได้มากกว่า 1,600 แบบนะคะ เดี๋ยวจะให้นักเรียนฝึกสร้างแทนแกรมนะคะในชั่วโมงนี้นะคะในหนังสือของนักเรียนจะอยู่ที่หน้าที่ 12 นะคะการฝึกสร้างแทนแกรมนะคะ รูปของแทนแกรมนะคะเมื่อสร้างเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นี่รูปนี้นะคะเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมนี่แหละ สี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วก็มีรูปต่างๆเล็กๆรูปเรขาคณิตเล็กๆนะคะอยู่ข้างในรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีสร้างกันเลยนะคะก็ทำตามขั้นตอนในหนังสือเลยนะคะขั้นที่ 1ให้เขียนรูปสี่เหลี่ยม จัตุรัส ABCD โดยให้แต่ละด้านยาวพอสมควรเช่น8เซนติเมตรนี่ครูก็เลยเอาไม้บรรทัดมาทาบไว้นะคะทั้ง4ด้าน ยาว8เซนติเมตรนะคะทาบแล้วก็ สร้างเป็นเส้นตรงนะคะสร้างเป็นเส้นตรง นะคะสี่ด้าน เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส อันนี้อาจจะไม่เป๊ะเท่าไหร่อาจจะคลาดเคลื่อนบ้างเพราะมันไม่ได้ของจริงนะ ต่อไป แล้วก็สี่เหลี่ยมนี้คือสี่เหลี่ยม A B C D ใช่ไหมคะเราก็ใส่ไป สี่เหลี่ยม A B C D นี่ตามนี้ตามรูปข้างบนตัวอย่างข้างบนนี้นะคะ A B C D จากนั้นขั้นที่ 2 ลากเส้นทแยงมุม AC แล้วแบ่ง AC เนี่ยออกเป็น 4 ส่วนนะคะ เพื่อให้ได้ AP PQ QR และ RC ลากเส้นทแยงมุมจาก A ไป C นักเรียนใช้ไม้บรรทัดทาบเลยนะคะ ใช้บรรทัดทาบให้ตรงๆนะ นี่คือลากเส้นทแยงมุมจาก A ไป C จากนั้นแบ่ง AC ออกเป็น 4 ส่วนเท่าๆกัน เราก็วัดดูก่อนว่าจาก A ไป C เนี่ยมันยาวประมาณเท่าไหร่ จะพบว่ามันยาวประมาณ 11 เซนติเมตรนะคะ 11 เซนติเมตรแบ่งออกเป็น 4 ส่วนก็คือ 11 หารด้วย 4 ถูกไหมคะอ้าวหาร4 4 2 เป็น 8 11 ลบ 8 เหลือ 3 4 หาร 3 ไม่ได้ใส่จุดเติม 0 4 7 28 30 ลบ 28 เหลือ 2 เติม 0 ลงไป 4 5 20 ลบกันเหลือ 0 เพราะฉะนั้นนะคะ แบ่งออกเป็น 4 ช่องเท่าๆกันเนี่ย ตามเส้นทแยงมุม AC เนี่ยก็จะได้ช่องละประมาณ 2.75 เราก็ใช้วิธีประมาณเอาเนาะเพราะว่า ไม้บรรทัดเราอาจจะไม่ได้ตามอาจจะไม่ได้เป็น 100% เต็มนะคะ 2.75 ครูก็จะประมาณนี้นะ2อันละ 2.8 เคลื่อนแล้วก็ เลื่อนมา 2.75 หรือ 2.8 ครูจะประมาณเอาสัก 2.8 นะคะ แล้วก็ เลื่อนมาอีก 2.8 ประมาณนี้ นะ ก็แบ่งออกเป็น 4 ช่องเท่าๆกันแล้วนะคะ ให้จุดนี้คือ P จุดนี้คือ Q จุดนี้คือ R นี่ตามรูปเห็นไหมคะ ตัวอย่างข้างบน ต่อไปขั้นที่ 3 หาจุด E และ F ซึ่งเป็นจุดกึ่งกลางของ CD และ AD ตามลำดับ แล้วลาก EF E อยู่ไหน E อยู่ตรงนี้ E เป็นจุดกึ่งกลางระหว่าง CD นี้ เพราะฉะนั้น CD เนี่ยยาวเท่ากับ 8 E ก็เลยต้องยาวเท่ากับ 4 คือตรงนี้คือ E ใช่ไหมคะ E นะคะ F ก็แบ่งครึ่งเหมือนกัน แบ่งครึ่ง AD เหมือนกัน เพราะฉะนั้น F ก็ยาวเท่ากับ 4 นะคะ แบ่งครึ่ง แล้วลาก EF เราก็ลากเส้นจาก E มา F นะคะ ลาก EF ได้ 1 เส้น ต่อไปข้อที่ 4 ลาก BQ และต่อ BQ ให้พบ EF ที่จุด I B อยู่ไหน B อยู่นี่ค่ะ Q อยู่นี่นะคะ ลาก BQ BQ แล้วต่อ BQ ให้ไป เดี๋ยวนะ ลาก BQ แล้วก็ต่อขึ้นไปอีกนะคะ ลาก BQ แล้วต่อ BQ ขึ้นไปถึง EF นะคะ พบกับ EF ที่จุด I เพราะฉะนั้นจุดนี้ก็คือจุด I ลากขึ้นไปเลยนะคะ ข้อ 5 ลาก IP ลาก IP และ ER I อยู่นี่ P อยู่นี่ ลาก IP เป็นเส้นตรงนะคะ ER ให้เกิดเป็นเส้นตรง อันนี้ไม่ตรง เดี๋ยว ER ก็จะได้รูปเรขาคณิตทั้งหมด 7 รูป นักเรียนลองเทียบกับรูปข้างบนสิ เหมือนกันไหมนะคะไหนนับดูซิว่ามันประกอบด้วยเรขาคณิต รูปทรงเรขาคณิต 7 รูปจริงไหมนี่ 1 2 3 4 5 6 และ 7 ครบ 7 รูปนะคะเพราะฉะนั้นงานในวันนี้นะคะก็คือให้นักเรียนเนี่ยฝึกสร้างแทนแกรมนะคะลงในสมุดของนักเรียนนะคะแล้วก็มาส่งครูนะคะ